ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับ eduza DIY นะฮะผมตอง eduza ดำเนินรายการ ในหัวข้อนี้นะฮะเราก็จะมาดูในเรื่องของการใช้งานของตัวหลอด LED ที่มีรูปร่างนะครับเป็นตัวเลขก็คือ หรือที่เรียกกันว่า 7 segment นะฮะซึ่ง 7 segment จริงๆมันก็คือหลอด LED นะที่มาต่อ เป็น 7 ส่วนนะฮะเป็นหลอด LED 7 อัน ผมไม่มีตัวจริงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป ดูในเว็บไซต์ tinkercad แล้วกันนะฮะtinkercad.com นะก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมา โอเคแล้วก็ล็อกอินไปนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเลื่อนมาพี่ของผมจะเลือกเป็น personal account นะฮะ แล้วก็ sign in with Google ถ้าเราเคยสมัครสมาชิกแล้วเราก็ มาตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเคหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะฮะให้เราเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะฮะแล้วเราก็เลือกไปที่ New Design นะฮะแล้วก็เลือกไปที่ Circuit ผมไม่มีตัวอุปกรณ์นะครับผมก็เลยจะจำลองเอาในเว็บไซต์นี้แล้วกันนะฮะ เริ่มต้นนะฮะก็เอาบอร์ด Arduino มาก่อนเลยนะฮะก็พิมพ์ Uno แล้วก็เลื่อนตรงนี้มานะฮะ แล้วจากนั้นสิ่งต่อมาที่เราจะใช้ก็คือ 7 segment นะฮะให้เราพิมพ์คำว่า segment ไปในช่องค้นหานะฮะ กด enter ไปนะฮะเราก็จะมีตัวนี้ อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะว่าหลอด 7 segment เนี่ยมันก็คือหลอด LED นะฮะที่มาต่อเป็น 7 ส่วนนะฮะก็ 1 2 3 4 5 6 7 นะฮะก็จะกลายเป็นตัวเลขขึ้นมา ซึ่งการใช้งานจริงๆมันก็จะเหมือน กับการใช้งานหลอด LED ทุกประการเลยนะฮะ เพราะว่ามันก็คือหลอด LED ฉะนั้นเวลาจะใช้งานอย่าลืมใส่ตัวต้านทานเข้าไปด้วยนะฮะ ใน 7 segment 1 หลักเนี่ยนะฮะหรือว่า 1 ชุดเนี่ยนะฮะมันจะมี 2 รูปแบบนะครับก็คือแบบ common anode แล้วก็ common cathode นะฮะ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะฮะ ถ้าเราเลือก common anode ก็คือมันจะใช้ขั้วบวกร่วมกันนะฮะ มันจะมีคำว่าขา common นะฮะจะมีทั้งด้านล่างและข้างบนนะฮะซึ่งถ้าเราเลือกเป็น common anode เนี่ยเราต้องจ่ายขาขั้วบวก ให้กับตัว common นะฮะส่วนขาอื่นๆ ก็จะเป็นขาขั้วลบนะฮะแต่ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็น common cathode นะฮะเป็นชนิดแบบ common cathode ตรงนี้นะฮะเราต้องจ่ายเป็นขั้วลบให้มันนะฮะหรือว่าเอาลงกาวแล้วขั้วอื่นก็จะเป็นขั้วบวก นะครับ โอเคมาเล่นกันดีกว่า สมมติตัวนี้นะฮะผมเลือกเป็น common cathode ฉะนั้นขา common เนี้ยเราจะใช้สัญญาณไฟขั้วลบ ผมจะย่อ ลงมานะฮะแล้วผมก็จะลองหมุนบอร์ด เพื่อที่จะให้ขากาวกับขาไฟมันอยู่ข้างบนนะฮะอย่างที่บอกไปแล้ว common cathode มันจะใช้ขั้วลบร่วมกันนะฮะฉะนั้นขา common เราจะเอาลงขั้วลบนะครับก็คือกาว แล้ว ทีนี้มันก็จะเหลือขาอื่นให้ใช้นะฮะ 7 segment มันจะมี 7 ส่วนนะฮะก็จะเป็น A B C นะฮะ D E F แล้วก็จะมี DP นะฮะ DP ก็คือ dot ตรงนี้นะฮะซึ่งจริงๆมันก็จะ มีทั้งหมด 8 หลอดด้วยกันนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8นะฮะ ถ้าเราเลือกไปที่ A นะฮะหลอดที่ A เราใส่ไฟ 5 โวลต์แล้วเราลองคลิก Start Simulation ดู โอเคไฟเกินนะฮะจะเห็นว่า มันจะแสดงว่า กระแสผ่านหลอด LED นะฮะคือ 21.6 กิโลแอมป์ maximum ของหลอดที่มันจะรับได้นะมันคือ 20 มิลลิแอมป์นะฮะฉะนั้นวิธีใช้งานที่ถูกต้อง ถ้าเราต่อแบบนี้ตรงๆนะฮะหลอด 7 segment ส่วนที่เป็นส่วน A ตรงนี้นะฮะจะเสียหายทันทีนะฮะถ้าใช้ในชีวิตจริง ก็วิธีต่อใช้งานที่ถูกต้องนะเราควรจะ ลบขานี้ออกก่อนนะฮะโดยการคลิกที่สายไฟแล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะฮะหรือว่าจะกดที่ถังขยะตรงนี้ก็ได้ จากนั้นให้เรา เข้าไปที่ช่องค้นหานะฮะแล้วก็เลือก resistor หรือว่าตัวต้านทานขึ้นมา หนึ่งอัน โดยเราจะเอาขาหนึ่งของตัวต้านทานไปใส่คั่นไฟไว้นะฮะแล้วก็อีกขาหนึ่งมาใส่ ใน segment ที่เราต้องการนะอย่างเช่น segment A นะฮะ แล้วความต้านทานเนี้ยปกติจะใช้อยู่ที่220 โอห์มนะฮะ ให้เราเลือกจากหน่วยกิโลโอห์มเป็นหน่วยโอห์มนะฮะกิโลก็คือพัน จากนั้นคลิก Start Simulation ใหม่ เราก็จะเห็นว่าหลอดส่วนที่เป็น A ติดนะฮะ หรือเราจะอาจจะเอาตัวต้านทานมาอีกหลอดหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วก็จ้ำไปที่ไฟ 5 โวลต์นะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนค่าเป็น 220 โอห์มนะฮะจากนั้น ขาเราจะลองเอาไปใส่ section B ดูนะฮะ คลิก start simulation section A ก็คือตรงนี้นะฮะ section B ก็จะติดขึ้นมา ตรงไหนที่เราจ่ายไฟให้มันมันก็จะติดขึ้นมานะฮะ จะเห็นว่าถ้าเราจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แต่ละ section นะฮะมันก็จะติดในแต่ละ section ขึ้นมา กลายเป็นสัญลักษณ์ของตัวเลขขึ้นมานะฮะ ถ้าเราอยากรู้ว่าจะแสดง segment ไหนเพื่อจะแสดงตัวเลขแต่ละตัวนะฮะให้เราเข้าไปที่ Google นะฮะแล้วก็พิมพ์ 7 segment อย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเจอ รูปภาพมากมายให้เราไปที่ image นะฮะหรือว่ารูปภาพ เราก็จะเห็นตัวอย่างของสัญลักษณ์นะฮะว่าตัวไหนคือ segment ไหนนะฮะ อันนี้เป็นกาวร่วมนะฮะหรือว่า common cathode ก็ A ตัวนี้นะฮะ B อยู่ตรงนี้ C อยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเราต้องการให้เป็นเลข 7 ก็คือเราต้องให้ segment A segment B segment C ติดนะฮะฉะนั้น โอเคกลับไปที่หน้าเดิมของเรานะฮะถ้าสมมุติเราอยากจะให้มันติดเป็นเลข 7 นะฮะเราก็ต้องเพิ่มตัว resistor ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะฮะผมจะใช้วิธีการ ก๊อปแล้วกันนะฮะโดยการ stop ไปที่ simulation ก่อนนะฮะเพื่อให้สามารถแก้ไข รายละเอียดได้นะฮะเราสามารถคลิกที่ตัวต้านทานตัวนี้นะฮะแล้วก็ กด Ctrl C นะฮะแล้วก็กด Ctrl V เพื่อ Copy ขึ้นมาได้นะฮะ เราก็สามารถเอาไปใส่ที่ segment C นะฮะC อยู่ตรงไหนเอ่ยC อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็จ้ำใส่ไฟ 5 โวลต์ นะฮะแล้วถ้าเราสตาร์ทมาเราก็จะได้เลข 7 ประมาณนี้นะฮะ เราอยากได้เลขอะไรเราก็ต้องทำให้ segment มันติดเป็นรูปตัวเลขขึ้นมานะฮะ อันนี้คือ common cathode หรือว่าการต่อกาวร่วมนะฮะ ส่วนถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งนะฮะเป็น 7 segment เหมือนกัน ให้เราพิมพ์หาเหมือนเดิมนะฮะ stop ไปก่อนพิมพ์ segment แล้วก็เลื่อนมานะฮะอันนี้ผมจะลองเลือกเป็น common anode กันบ้าง common anode นี้จะตรงข้ามกับ common cathode นะฮะ โอเค ผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะฮะ ขา common เนี้ยเราจะใช้ไฟ 5 โวลต์นะฮะไปเลี้ยง ส่วนขาอื่นจะเป็นขาขั้วลบนะฮะสมมติต้องการให้ segment A ติด ก็เราก็ไปจิ้มดูนะฮะ A อยู่ตรงเนี้ย เราก็ต้องเอาตัวต้านทานมาคั่นก่อนนะฮะ ตัวต้านทานก็คือ resistor โอเคนะฮะ ก็จับ A ใส่ resistor แล้วจากนั้น นะฮะเราต่อใส่ไฟ 5 โวลต์ตรงขา common แล้วนะฉะนั้นขานี้เราต้องต่อลงกาว นะครับ ก็จะจิ้มใส่ตรง GND นี้นะฮะพอเรา start simulation มันก็จะติดใน segment ของ A ขึ้นมานะฮะอันนี้ ความต้านทานมันสูงเกินนะฮะมัน1กิโลโอห์มมันทำให้หลอดติดสลัวนะฮะถ้าเราอยากให้มันสว่างขึ้นเราก็ปรับเป็น220ตรงนี้ก็เลือกเป็นโอห์มนะฮะ หลอดไฟก็จะติดสว่างขึ้น โอเค ถ้าเราอยากให้เป็นเลข7ก็ทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าใช้ขาต่อคนละแบบกันนะฮะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าที่เราซื้อ 7 segment มามันเป็น common anode หรือ common cathode นะฮะ โอเคทีนี้เราลองมาสั่งงานกันในระบบ การเขียนโปรแกรมดูบ้างนะฮะ โอเค ผมจะเลือกเป็น 7 segment เข้ามาอีกอันหนึ่งนะฮะ ผมจะเลือกเป็น common cathode แล้วกันนะฮะเพื่อที่ผมจะเอาขา common ต่อลงกาวนะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะขยับมันออกอีกนะฮะเพื่อให้เห็นขาเลื่อนลงมานิดหน่อยนะฮะแล้วก็ 7 segment นะฮะมันมีทั้งหมดมันมีหลอด LED ทั้งหมด7ส่วนในการแสดงสัญลักษณ์ออกมาเป็นตัวเลขต่างๆนะแล้วก็มี dot อีกตัวหนึ่งฉะนั้น เราจะใช้ resistor ทั้งหมด8ตัวนะฮะ ก็ ก๊อปมาเลยฮะ พิมพ์ resistor ลากลงมานะฮะแล้วก็เปลี่ยนค่าให้เป็น220นะฮะตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นโอห์มนะฮะ เราก็จะได้สีที่เป็น220มาแล้วเราก็กดไปที่ตัว resistor นะฮะแล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะฮะ เราต้องการทั้งหมด8ตัว ก็ ก๊อปออกมานะ Ctrl V แล้วก็คลิกนะฮะ1 2 3 4 5 6คลิก คลิก7 8ครบ8แล้วนะฮะ โอเค ผมจะให้ขาที่ ปกติขา1ขา0เนี่ยมันใช้ในการส่งข้อมูลเราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ ผมก็จะให้ ผมจะเล่นตั้งแต่ขาที่2เป็นต้นไปแล้วกันนะฮะ โอเค segment A นะฮะผมจะให้เป็นขาที่10แล้วกันนะฮะผมก็จะต่อตัวต้านทาน ใส่ ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ลากอีกขาหนึ่งมาใส่ที่ segment A นะฮะ จากนั้นขา11ผมจะให้เป็น segment B นะฮะก็ลากมาใส่ตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปใส่ segment B นะฮะ แล้วก็ขา12ใส่ไปตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ลากไปใส่ segment C นะฮะ ตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง12แล้วนะฮะ ขาที่3แล้วกันนะฮะ ก็จะลากไปใส่ segment D แล้วก็ตัวหนึ่ง นะฮะขาที่ 4 โอเค ลากไปใส่ segment E จากนั้นขาที่5ลากไปใส่ segment F แล้วก็ขาที่6นะฮะ ลากไปใส่ segment G โอเคแล้วก็เหลือขาสุดท้ายนะฮะ ขาที่7ก็จะลากไปใส่ ตัว DP นะฮะ โอเค ก็จะได้ 7 segment มาตามนี้นะฮะ ถ้าเรากด start simulation จะยังไม่มีอะไรติดขึ้นมานะฮะ โอเค เรามาที่โค้ดกันดีกว่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น text นะฮะ แล้วก็เลือก continue ไป ในส่วนของคอมเมนต์ผมจะลบออกนะฮะ แล้วก็จะให้มันเหลือเฉพาะฟังก์ชัน setup นะฮะ ฉะนั้นโค้ดที่ไม่เกี่ยวข้อง ผมจะลบออกให้หมดนะฮะ จะเหลือแค่ฟังก์ชัน loop กับฟังก์ชัน setup แล้วกันนะฮะ โอเค ในฟังก์ชัน setup นะฮะ ให้เรา set pin mode ที่เราต้องการจะใช้นะฮะ คือเราใช้ขา 10 11 12 แล้วก็ 3 4 5 6 7 นะฮะ เราก็จะ set pin mode ก่อน ตั้งแต่ขา 10 นะฮะ ให้เป็น output โอเค ขาอื่นผมก็จะเซตเหมือนกันนะฮะ ใน setup ขา 10 ขา 11 12 13ไม่ใช่ขา 3 ขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 นะฮะ แล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนตัวเลขทีหลังก็ได้นะฮะเป็น 11 12 แล้วก็ขาที่ 3 ขาที่ 4 ขาที่ 5 ขาที่ 6 แล้วก็ขาที่ 7 โอเค จัดระเบียบให้มันสวยๆหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมได้ขาแต่ละขาที่ต่อกับ 7 segment เป็น output กันหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาลอง test โดยการสั่ง digital write นะฮะ ขาที่ 10 ให้เป็นสัญญาณ high นะฮะ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์เราใส่สัญญาณ high เราสามารถใส่เป็นเลข 1 ได้นะฮะ ผมจะให้มันติดทุกขาที่เราตั้งเป็น output นะฮะ ฉะนั้นขาที่ 10 ติดขา 11 ขา 12 ขา 3 ขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 นะฮะ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวเลขของขาที่หลังนะฮะ ก็คือ 11 แล้วก็ 12 แล้วก็ 3 4 5 6 7 โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ เราลอง start simulation นะฮะ มันต้องติดขึ้นมา เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทุกขาติดหมดแล้วนะฮะ ผมจะทำคอมเมนต์ไว้นะฮะว่าขาไหนเป็นขาไหนให้เรา stop simulation นะฮะเพื่อสามารถแก้ไขได้ ก็ตรงนี้เป็นขา dot นะฮะ ขาที่ 10 เป็น segment A ขา 11 เป็น segment B ขา 12 เป็น segment C นะฮะ ขา 10ขา 3 เป็น segment D ขา 4 เป็น segment E ขา 5 เป็น segment F ขา 6 เป็น segment G นะฮะ โอเค ถ้าสมมุติผมต้องการเลข 7 นะฮะ ก็จะให้มันติดแค่segment A ตรงนี้นะฮะ segment B segment C นะฮะ ฉะนั้นก็จะให้แค่ A B C ติดนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เราสามารถทำให้มันไม่ทำงานได้นะ โดยการใส่ slash เข้าไปข้างหน้านะฮะ จะปิดการทำงานมันไปก่อนนะฮะ โอเค จากนั้นคลิก start simulation แล้วก็จะได้เลข 7 ออกมานะฮะ ถ้าเราต้องการให้มันแสดงเลข 1 นะฮะ segment A เราไม่ต้องการเนาะ เราก็จะทำคอมเมนต์เอาไว้นะฮะ ก็ stop simulation นะฮะ comment segment A ไว้ ก็จะติดแค่ segment B แล้วก็ segment C นะฮะ start simulation แล้วก็จะได้เลข 1 ออกมา โอเคนะฮะ อันนี้คือ A B C D E F แล้วก็ G อยู่ตรงกลางนะฮะ ถ้าสมมติผมต้องการสัญลักษณ์ลบนะฮะ ก็คือติดเฉพาะ segment ตรงนี้นะฮะซึ่งก็คือ segment G นะฮะ ผมก็จะทำคอมเมนต์ไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะเปิดแค่ G นะฮะ ฉะนั้นเราก็จะได้แค่ขีดตรงนี้นะฮะ หรือว่าถ้าเราต้องการแสดงแค่ dot นะฮะ เราก็จะแสดง segment ที่เป็น dot หรือว่า dp นะฮะ ไว้ที่เดียว ก็คือ1นี่ก็คือสัญญาณ high นะฮะ แต่ถ้าเราใส่เป็น0ก็คือเราต้องการปิดมันนะฮะ หรือว่าเป็นสัญญาณ low มันก็จะดับไปนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูกันดีกว่านะฮะ บนฟังก์ชัน setup นะฮะ เราสามารถสร้างฟังก์ชันของเราขึ้นมาเองได้นะฮะ อย่างเช่นฟังก์ชัน show number นะฮะ แล้วในวงเล็บนะฮะ มันคือปากของฟังก์ชัน เราจะรับเข้ามาเป็นเลขจำนวนเต็มแล้วกันนะฮะ เราก็จะประกาศตัวแปรตัวหนึ่งนะฮะ อาจจะเป็นตัวแปร n ก็ได้นะฮะ ซึ่งถ้าเราต้องการรับเข้ามาเป็นเลขจำนวนเต็ม เราก็ต้องใส่ชนิดข้อมูลเป็น int นะฮะ แล้วเราก็ต้องประกาศอาณาเขตของฟังก์ชัน show number นะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่มีการ return ค่าอะไรออกมานะฮะ เราก็จะใส่นำหน้าชื่อฟังก์ชันเป็น void นะฮะ โอเค ใน show number เรานะฮะ เราสามารถก๊อปคำสั่งเหล่านี้ไปได้นะฮะ ไปไว้ในฟังก์ชัน show number ได้นะ แล้วถ้าเราอยากให้ show number มันทำงานนะฮะ เราก็สามารถใช้คำสั่ง show number ที่เราสร้างไว้ข้างบนได้นะ ซึ่งเราต้องสร้างไว้บน setup นะฮะ เอาไว้บนสุดเลยเพื่อที่เราจะสามารถเรียกใช้หลังจากเราประกาศไว้ก็คือเรียกใช้ภายในฟังก์ชัน setup นะฮะ show number เราสามารถใส่ตัวเลขเข้าไปได้นะ ซึ่งตัวเลขที่เราใส่ไปมันจะไปอยู่ในตัวแปร n นะฮะที่เราประกาศไว้ในวงเล็บโอเค ตอนนี้ผมใส่เลข 5 เข้าไป แต่ผมยังไม่ได้เอาเลข 5 ที่อยู่ในตัวแปร n ไปใช้งานนะ ในฟังก์ชันนี้ผมสั่งให้มันทำงานแค่ digital write ในขาที่เป็น dp นะฮะหรือว่าขา dot โดยการสั่งให้มันเปิดไฟนะฮะ start เราก็จะได้ dot ออกมาแค่นั้นนะฮะโอเค ถ้าสมมุตินะฮะตอนนี้เราส่งเลข 5 ไปถ้าในฟังก์ชันนี้นะฮะเราสั่ง serial begin นะฮะอาจจะเป็น 9,600 แล้วกันนะฮะเราก็สามารถใช้ serial print ln ออกมาดูได้นะฮะว่าตอนนี้มันมีค่าอะไรอยู่ในตัวแปร n นะฮะstart เราก็จะเห็นเลข 5 โผล่ออกมานะฮะเมื่อเราเปิด serial monitor โอเค แสดงว่าตอนนี้เราส่งเลข 5 ไปนะฮะเลข 5 ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวแปร n นะฮะซึ่งเราจะสั่ง serial แล้วก็ plot มันออกมาดูนะฮะเราก็จะเห็นเลข 5 ที่อยู่ในตัวแปร n นะฮะโอเค ถ้าเราส่งเลข 6 เข้าไปstart เราก็จะได้เลข 6 ออกมานะฮะถ้าเราไม่ได้เคลียร์มันก็เลข 5 ของเดิมก็จะค้างอยู่นะฮะปกติเราก็ควรเคลียร์มันออกนะฮะแล้วเราstop แล้วก็ start ใหม่นะฮะเราก็จะได้เลข 6 ออกมาโดดๆโอเค อันนี้ผมจะลบไปนะฮะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เลขที่เราส่งมาตอนเรียกใช้ฟังก์ชันที่อยู่ใน setup นะฮะ หรือว่าเรียกใช้ฟังก์ชัน show number เนี่ย เวลาเรียกใช้งานมันจะส่งเลข 6 ไปให้ภายในฟังก์ชันเรียกใช้ด้วยนะฮะ ในนี้นะฮะเราอาจจะใช้คำสั่ง if นะฮะในการแสดงเลข 1 ออกมานะฮะ ซึ่งเราจะไปดูค่าในตัวแปร n นะฮะ บอกว่าถ้า n เท่ากับนะฮะต้องเวลาเปรียบเทียบนะฮะเราต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับ 2 อันนะฮะ เราจะเปรียบเทียบว่า n ถ้ามันเท่ากับ1นะฮะ เราจะสั่งให้มันแสดงเลข 1 ออกมาคำสั่งที่แสดงเลข1นะฮะก็คือการสั่งส่งสัญญาณดิจิตอลออกมาที่ section ตรงนี้จะเป็น section B นะฮะ แล้วก็ section C นะฮะตรงนี้ ฉะนั้น B ของเราก็คือขา 11 C ของเราก็คือขา 12 เราก็เลยต้องสั่ง digital write ขาที่ 11ให้เป็นสัญญาณ high นะฮะ แล้วก็ digital Write ขาที่ 12 ให้เป็นสัญญาณ high เช่นกันนะฮะ โอเค ข้างล่างนี้เรายังแสดงสัญญาณ dot อยู่นะฮะ ก็ใส่คอมเมนต์ไปนะฮะเพื่อไม่ให้มันทำงาน กด start simulation ตอนนี้เราก็จะได้เลข 1 ออกมานะฮะ เหมือนกันเลข 2 นะฮะ เราก็สามารถก๊อปคำสั่งนี้แล้วเอามาวางข้างล่างได้ นะฮะ stop simulation ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ก๊อปคำสั่งนี้ เราก็จะเปรียบเทียบจากข้างล่างนะให้อยู่นอกวงเล็บของ if แรกนะฮะ if แรกเราเท่ากับ 1 ถ้ามันไม่เท่ากับ 1 คำสั่ง if นี้มันก็จะถูกมองข้ามไป แล้วก็จะมามองคำสั่งข้างล่างนะฮะในกรณีที่ if เท่ากับ2นะฮะ เราต้องการให้มันแสดงเลข 2 ฉะนั้นตรงนี้ติดนะฮะ ตรงนี้ติด ตรงนี้ติดนะฮะ ตรงนี้ติด ตรงนี้ติด เรามาไล่กันดูนะฮะ ตรงนี้เป็น segment A นะฮะ segment A ต้องติด ตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไปก่อนนะฮะ ก็จะใส่ว่าA ต้องติดนะฮะ ตรงนี้เป็น B นะฮะ B ต้องติด แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ A B C D E F G นะฮะ G ต้องติด G จะอยู่ตรงกลางนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็มาไล่อีก A B C D E นะฮะ ตรงนี้ E E ต้องติดนะฮะ แล้วก็ ตรงข้างล่างสุดนะฮะ ก็ไล่มา A B C D นะฮะ D ต้องติด ฉะนั้นจะทำเลข 2 ได้ต้องติด 5 หลอดนะฮะ ก็คือ 1 2 3 4 5 นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ใช้คำสั่ง digital write โอเค แล้วก็ segment ที่ต้องติดนะฮะ ก็จะมี segment A segment B segment G segment E แล้วก็ segment D นะฮะที่มันต้องติด ฉะนั้นเราก็ไปดูที่เราทำคอมเมนต์ไว้นะฮะ มันต้องติด 5 หลอด เราก็จะ ใช้คำสั่ง digital write 5 อันนะฮะ โอเค segment A ก็คือขา 10 นะฮะ segment ต่อมาก็คือ segment B segment B ก็คือขา 11 นะฮะ ต่อมาก็คือ segment G นะฮะ segment G ก็คือ ขา 6 นะฮะ แล้วก็ segment E นะฮะ segment E ก็คือขาที่ 4 นะฮะ แล้วก็สุดท้าย segment D นะฮะ segment D ก็คือขาที่ 3 นะฮะ ก็จะใส่ไปแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราต้องสั่ง ให้มันเป็นสัญญาณ high นะฮะ ก็คือเป็น 1ก็จะใส่คอมมา คอมมา 1 ทุกอันนะฮะ โอเค ถ้าสมมติผมส่งเลข 2 ไป ตอนนี้ start simulation ก็จะได้เลข 2 ออกมานะฮะ โอเค เลข 3 เลข 4 เลข 5 ก็ทำเหมือนกันนะฮะ มาลองทำเลข 3 กันดีกว่านะฮะ ก็จะก๊อปคำสั่งนี้มานะฮะ แล้วก็อย่าลืม stop simulation ก่อนนะฮะเพื่อที่จะสามารถ แก้ไขมันได้นะฮะโอเค เราก็จะใส่เลข 3 นะฮะ เลข 3 ก็จะมี segment ตรงนี้นะฮะตรงนี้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 นะฮะก็จะติด 1 หลอด 2 หลอด 3 หลอด 4 หลอด 5 หลอดนะฮะ โอเค segment นี้ที่อยู่ในเลข 2 นะฮะไม่ติด ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะกลายเป็นเลข 3 โอเค ฉะนั้น segment E นะฮะก็จะถูกเปลี่ยนเป็น segment C นะฮะ โอเค segment E ก็คือขาที่ 4 นะฮะจะถูกเปลี่ยนเป็นขาที่ 12 นะฮะ show number นะฮะให้เราลองเซตเป็นเลข 3 ดู เราจะเปลี่ยนจากขาที่ 4 เป็นขาที่ 12 นะฮะเพื่อให้มันกลายเป็น segment C แล้วก็คลิก start simulation แล้วก็จะได้เลข 3 ออกมานะฮะ โอเค เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 ก็ทำในทำนองเดียวกันนะฮะ ตอนนี้ผมจะทำแค่ 3 ตัวเลขนะฮะ แล้วก็จะลอง มาทำเลขวิ่งดูนะฮะ โอเค ผมจะลบออก show number ออก ตอนนี้ผมจะทำคอมเมนต์ไว้นะฮะ แล้วเราจะมาลองรันใน setup กันนะฮะ ทีนี้มาดูนอกฟังก์ชันนะฮะ นอกฟังก์ชัน loop เดี๋ยวเราจะลองมาทำงานมาทดสอบในฟังก์ชัน loop กันนะฮะ อยู่ที่นอกฟังก์ชันนะฮะให้เราประกาศตัวแปรขึ้นมา อาจจะชื่อว่าตัวแปร x ก็ได้นะฮะ แล้วก็ให้มันเท่ากับ 1 อย่าลืมใส่ semicolon นะฮะ แล้วภายในฟังก์ชัน loop นะฮะ เราจะลองใช้คำสั่ง show number นะฮะ แล้วก็เอาค่าจาก ตัวแปร x มาใส่แล้วกันนะฮะ ลอง start simulation ดูนะฮะ เราจะได้เลข 1 ให้เรา stop simulation ไปก่อนนะฮะ เราจะหน่วงผลลัพธ์ไว้สัก 2 วิแล้วกันนะฮะ โดยการใช้คำสั่ง delay หน่วงไป 2 วิก็คือใส่ 2,000 ไปนะฮะ จากนั้นก่อนจะขึ้นรอบใหม่นะฮะ เราจะให้ตัวแปร x เนี่ยมันเท่ากับค่าที่อยู่ในตัวมันนะฮะ บวก1นะถ้ามันเป็น 1 ตอนนี้มันก็จะกลายเป็น2นะฮะ พอมันกลายเป็น 2 ในรอบถัดมา มันก็จะโชว์เลข 2 ออกมานะฮะ อย่าลืมใส่ semicolon เข้าไปด้วย แล้ว ในข้างบนนะฮะเราจะดัก ถ้าตัวแปร x มันเท่ากับ 4 เมื่อไหร่นะฮะ ให้มัน ในปีกานะฮะ ให้มันกำหนด x ให้เท่ากับ1นะฮะ หรือว่า reset ตัวมันให้กลายเป็น1นะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะโชว์ number เราต้อง reset มันก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเกิน 3 เพราะว่าเราเซตไว้แค่3นะ แต่ถ้าใครทำถึง 9 แล้วมีเลข 0 ด้วยก็ อาจจะดักตรงนี้ใหม่ก็ได้นะฮะ โอเค ผมจะ start simulation นะฮะ ตอนนี้ เลข 1 แล้วก็มาเลข2นะฮะ แล้วก็มาเลข 3 จะเห็นว่าผลลัพธ์มันยังดูแปลกๆอยู่นะฮะ เอาใหม่นะฮะ Start Simulation 1 วิผ่านไป 2 วิก็จะแสดงเลข2นะฮะ แล้วก็แสดงเลข 3 จะเห็นว่ามันยังมีผลลัพธ์ของเลขก่อนหน้าที่มันแสดงค้างไว้อยู่นะฮะมันไม่ได้หลับ ฉะนั้น ในการจะโชว์ number แต่ละตัวเลขเนี่ยนะฮะ ผลลัพธ์เดิมมันจะยังไม่ปิดนะฉะนั้น เราต้องทำการปิดทุกหลอด ก่อนที่เราจะแสดงแต่ละตัวเลขออกมานะครับ ให้เราไปที่ show number ก่อนที่เราจะแสดงตัวเลขแต่ละตัวเลขออกมานะฮะให้เรากด stop simulation ไปก่อน Start simulation นะฮะเราจะเห็นว่ามันแสดงเลข 1 ผ่านไป 2 วิแสดงเลข2นะฮะแต่ผลลัพธ์ที่เป็นเลข 1 มันยังค้างไว้อยู่นะจากนั้นก็แสดงเลข 3 ซึ่งผลลัพธ์ที่ยังเป็นเลข 1 เลข 2 มันก็ยังคงค้างไว้อยู่นะจะเห็นว่าผลลัพธ์มันยังดูแปลกๆอยู่นะฮะให้เรา stop simulation ไปก่อนนะฮะ จากนั้น ในกลับมาที่ฟังก์ชัน show number ของเรานะฮะก่อนที่เราจะแสดงตัวเลขแต่ละตัวเนี่ย เราต้องทำการล้าง ค่าออกไปก่อนนะฮะโดยการใช้คำสั่ง digital write นะฮะ ขาที่เราต่อกับ 7 segment ทั้งหมดนะก็จะมีขาที่ 10 11 12 แล้วก็ 3 4 5 6 7 นะฮะ เราก็จะสั่งทุกขานี้นะฮะตั้งแต่ 10 เป็นต้นไปให้มันส่งสัญญาณ low ออกมาเพื่อทำการปิดก่อนนะฮะปิดทุกหลอดก่อนที่มันจะไปแสดงตัวเลขตัวใหม่นะฮะ ก็คือการ clear screen นั่นเอง ก็จะมีขา 10 ขา 11 ขา 12 แล้วก็ ขา 3 ขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 นะฮะให้เราเซตเป็นสัญญาณ 0 หรือว่า low ทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นขา 11 นะฮะขา 12 แล้วก็ขา 3 ขา 4 ก็คือทุกขาที่ต่อกับ 7 segment ทั้งหมดนะฮะเราต้อง clear screen ก่อนที่เราจะแสดงตัวเลขออกมานะฮะ ขา 5 นะฮะขา 6 ขา 7 โอเค คลิก start simulation ใหม่นะฮะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเลขวิ่งแล้วทีนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค เนื้อหาสำหรับการใช้งาน 7 segment ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ ถ้าสนใจเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืม Subscribe นะฮะหรือว่าคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราหน่อยนะฮะสวัสดีครับ